ตอนนี้นะคะพวกเราสองคนได้ไทยธรรมมาแล้วค่ะ นี่ของไม้
นี่ของผม
อันนี้เป็นไทยธรรมของเราสองคนนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดนะคะ อยากเตรียมมาเองนะคะ เอามาเยอะกว่าไม้เอามามากกว่าโจ้
ก็ได้นะครับแต่ผมกลับมาขนาดนี้นะครับพี่ๆต้องใหญ่กว่านี้แล้วนะ
ก็ได้นะคะ อย่ายอมนะคะ เดี๋ยวพวกหนูรอดูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโจ้
ผมไม้และผมไม้นะคะ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนอย่างนี้ต้องมีอะไรดีๆมาแนะนำพี่ๆแน่นอน
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราสองคนยืนอยู่ที่หน้าบ้านแก้วเรือนทองของคุณยายนะคะก็คือท้ายสภาแบบที่ทุกคนเรียกกันติดปากนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับ ครับผม
แล้ววันนี้เนี่ยพวกเราสองคนมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้นะครับเรามาถวายข้าวสารอาหารแห้งเพราะว่าตอนนี้นะครับทางหอฉันคุณยายเนี่ยต้องการข้าวสารอาหารแห้งอย่างมากเลย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยวันนี้มาร่วมบุญกัน
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะก็จะไปถวายข้าวสารอาหารแห้งกันค่ะ
ครับ
เพื่อจะได้มีกำลังเยอะๆนะคะผู้ให้อาหารเนี่ยชื่อว่าให้กำลังนะคะ
ครับ
ดังนั้นวันนี้พวกเราสองคนอยากจะมาสั่งสมบุญให้กำลังกันค่ะเดี๋ยวขั้นตอนเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นเลย
ค่ะ อันนี้เป็นคูปองนะคะ เมื่อกี้ต้องไปร่วมบุญก่อน พอไปร่วมบุญจะได้ใบนี้มา
ใช่
พอได้ใบนี้มาเสร็จแล้วก็เอาไปแลกไทยธรรมค่ะ เพื่อเอาไปถวาย
ข้างหลังนี้เลยนะครับ ไปเลยตามไป นี่นะครับหลังจากที่เราได้ข้าวสารอาหารแห้งมาแล้วนะครับเราสามารถมานั่งอธิษฐานจิตตรงนี้ได้เลย
มีคำอธิษฐานจิตไว้ให้พวกเราทุกคนนะคะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ได้ของมาแล้วก็มานั่งทำใจใสๆอธิษฐานจิตตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปถวายที่พระอาจารย์กันค่ะ
ครับ
ไปกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะอยู่กับพี่มนต์ค่ะ ทีมงานโภชนาการวัดพระธรรมกายค่ะ
ครับ
สายอย่างหนึ่งค่ะพี่มนต์ทำไมเราต้องมาถวายข้าวสารอาหารแห้งกันด้วยคะมันตอนนี้ในครัวของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือสถานการณ์โควิดอย่างที่เราทราบกันค่ะ ปีกว่าแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ วัตถุดิบที่เราได้จัดเตรียมไว้ค่ะ
ค่ะ
สำรองไว้นี่ก็เริ่มที่จะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเราคือได้เลี้ยงผู้มีบุญ
ค่ะ
อุบาสกอุบาสิกาพระภิกษุสามเณรทุกๆวัน หรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
มีการจัด อบรมตามไซต์ต่างๆ เราก็ได้นำวัตถุดิบเหล่านี้ค่ะ ไปปรุงอาหารถวายพระท่านทุกๆที่เลยในวัดพระธรรมกาย แล้วก็
ครับ
เลี้ยงสาธุชนญาติโยมที่มาทำบุญทุกๆวันที่หอฉันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้เริ่มลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เราก็เลยต้องมีจุดร่วมบุญตรงนี้เพื่อที่จะมาช่วยในการที่เราจะได้นำอาหารเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
มาเลี้ยงผู้มีบุญต่อ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเราตักบาตรได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรายังมีตักบาตรทุกต้นเดือนเนาะแต่ว่าตอนนี้คือในคลังเราเริ่มน้อยลงแล้วนะคะดังนั้น
น้อยลง
ใช่
ทุกท่านต้องช่วยกันนะคะไม่งั้นเราจะไม่มีข้าวทานในวันอา
ใช่
<laughs>
ทิตย์นะ
ใช่
ต้อง
คะ
ค่ะ
เรียนด้วยท้อง
ใช่
ใช่แล้ว
<laughs>
ผู้ให้อาหารนะคะชื่อว่าให้กำลัง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ดังนั้นใครอยากสุขภาพแข็งแรงนะคะมีกำลังมากเราต้องมาถวายข้าวสารอาหารแห้งกันใช่ไหมคะพี่มนต์
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเผื่อว่าผมไม่สะดวกมาที่เนี่ยครับพอดีอยู่ต่างจังหวัดผมสามารถมีวิธีช่องทางอื่นในการทำบุญไหมครับ
โอ้ง่ายมากเลยค่ะ คือสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะเราสามารถที่จะมาทำบุญได้โดยที่โควิดไม่สามารถปิดกั้นเราได้เลย
อ๋อ
ด้วยวิธีการค่ะก็คือ สามารถส่งมาได้สองกรณีค่ะก็คือ 1คือพัสดุ
ครับผม ครับผม
ส่งพัสดุออนไลน์นะคะ 2คือไปรษณีย์
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่
ที่อยู่นะคะเราจะขึ้นไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ครับนี่นะครับ
นี่นะคะพี่มนต์
ที่อยู่ในการจะส่งนะครับที่
อ่าตรง
<laughs> นี่
อยู่ในการจะส่ง
นี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
นะคะ
นะครับ ครับ
ค่ะ
<chuckles>
ผม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาวัดมาวัดได้แต่ว่าไม่สะดวกมาวันอาทิตย์วันอื่นๆเราสามารถมาถวายได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะเช่นกันเลยนะคะก็คือที่โรงครัว
ค่ะ โรงครัว
มหาทานบารมี71ปีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือในทุกๆวันนะคะวันจันทร์ถึงวันเสาร์ไปได้ที่โรงครัวมหาทานบารมี71ปีแต่ว่าถ้าเกิดวันอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่นะคะ
มาที่นี่ครับหน้าบ้านคุณยาย
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็แบบที่พี่มันบอกเลยนะคะ 6:30 ถึง 9 โมงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ 6:30 ถึง
วันอาทิตย์
9 โมงทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับพี่มนต์ด้วยนะคร
สัาธ
บสาธุครับขอกราบอนุโมทนาบุญกับพี่ๆล่วงหน้าเลยนะครับสา
ุค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ธุครับ เอาบุญมาฝากพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสาธุครับ
สา ธุค่ะ พวกเราสองคนนะคะก็ได้ทำตามคำสอนของคุณยายอาจารย์นะคะที่ท่านบอกว่ามาร้อยเลี้ยงร้อยมาล้านเลี้ยงล้านนะคะโดยการที่พวกเราสองคนเนี่ยไปถวายข้าวสารอาหารแห้งมาค่ะ
ใช่แล้ว
ดังนั้นนะคะพี่ๆท่านใดอยากได้บุญแบบเรานะคะเชิญชวนค่ะทุกวันอาทิตย์ตอน 6:30 ถึง 9 โมงนะคะมาถวายได้ที่หน้าบ้านแก้วเรือนทองของคุณยายค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมานะคะห่างวัดแต่ก็ไม่ห่างบุญนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยสามารถส่ง EMS มาได้นะคะ
อ่า ครับผม
ที่อยู่ตามนี้เลย
นี่นะครับห่างวัดไม่ห่างบุญ
ใช่แล้วค่ะอยู่ไกลแค่ไหนก็ใกล้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากั้นเราได้แล้วนะคะ
อ่า
ก็อยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะมาร่วมบุญนี้เยอะๆนะคะ มาถวายด้วยกันเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
กดเข้าดูเยอะๆครับสำคัญกว่า
<laughs> บาย